รู้เห็นเป็นบุญ
เราอยู่ที่สูงแถวนี้ไม่มีน้ำกันดารน้ำมากเคยเจาะมาหลายที่เจาะจุดนั่นเจาะจุดนี้ไม่มีน้ำสักหยดเลยมันก็เลยลำบากเรื่องน้ำ
ในวันนี้นะครับเราก็มาเจาะน้ำบาดาลกันอยู่ที่วัดป่าภูเรืออำเภอภูเรือจังหวัดเลยนั่นเองครับและในครั้งนี้นะครับก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับคุณแม่หมุยเตียงแซ่จึงและลูกหลานที่ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับพวกเราชาวบูรณพุทธด้วยครับ
ชุ่มฉ่ำใจตื้นตันใจที่แบบเออเรามีส่วนได้แบบว่าช่วยเหลือทางวัดแล้วก็ทางชาวบ้านได้ให้มีน้ำใช้อะค่ะ
ที่เราอยู่นี่เป็นจุดที่กันดารน้ำมากที่สุดคณะของพวกเรามาเจาะลงไปนี่มันน้ำมันผุดขึ้นมาน้ำใสน้ำสะอาดโอ้ดีอกดีใจมาก
วัดป่าภูเรือเนี่ยก็เป็นวัดที่ขาดแคลนน้ำมาก ท่านต้องเจาะบ่อมาแล้วถึงเจ็ดบ่อนะครับ แล้วก็บ่อที่ได้เนี่ยเป็นบ่อที่แปด ซึ่งก็มีน้ำเพียงพอเป็นที่ปลาบปลื้มยินดีของหลวงพ่อ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่
น้ำส่วนนี้จะได้ใช้เป็นประโยชน์กับพระศาสนาช่วยครูบาอาจารย์เป็นบุญมหาศาลหาประมาณไม่ได้ขอให้มีความเจริญมั่นคงสิ่งใดที่เป็นศีลเป็นธรรมเป็นวินัยขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติส่วนนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะปฏิบัติก็เหมือนกันทุกๆคน ถ้าผู้ปฏิบัติมีสติกับกายก็มีเหมือนกัน ความหลงก็มีเหมือนกัน ความง่วงเหงาหานอนก็มีเหมือนกัน อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่สตินั่นก็ถ้าจะเห็นก็เห็นเหมือนเหมือนกัน แต่ไม่ใช่นิมิต นิมิตเนี่ยอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน เพราะไม่ใช่ของจริง นิมิตไม่ใช่ของจริง เป็นสีเป็นเสียงเป็นรูปต่างๆนั่นไม่ใช่ของจริง ถ้าเห็นความง่วงเรียกว่าจริงแล้ว ความง่วงเกิดกับชีวิตของเรา ความหลงก็เกิดกับชีวิตของเรา ความสุขความทุกข์ความรู้ความอะไรต่างๆมันมันเกิดกับชีวิตของเรา เราก็จะหลงตรงที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ ถ้าเราไม่หลงตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ถ้ายังหลงกับอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจของเรา ไปกับความหลง เช่นมันคิดก็ไปกับความคิด อันนั้นเรียกว่าไม่ใช่ปฏิบัติ คิดที่มันไม่ได้ตั้งใจนั่น แต่หลงไปกับความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจจนปรุงจนแต่ง อันนั้นไม่ใช่นักปฏิบัติ ถ้านักปฏิบัติต้องจัดเจน เรื่องนี้พอสมควร พอมันหลงไปกับความคิดที่มันไม่ได้ตั้งใจคิดก็รู้สึกตัว นั่นแหละเรียกว่าจัดเจนแล้วแม่นยำแล้ว แก้ไขแล้วปฏิบัติแล้ว ความรู้สึกตัวเป็นการปิดรายการของความหลง เหมือนเราเปิดโทรทัศน์เราต้องการจะฟังข่าว ที่ไม่ใช่ข่าวเราก็ปิดก็กดรีโมทปิดแล้วเราก็ ไม่ต้องไปเสียเวลากับอันอื่น ก็สำเร็จประโยชน์ เราไปหลงอยู่กับอาการต่างๆที่รายการแทรกซ้อนขึ้นรบกวน มันก็บางทีก็หลงไปเลยบางทีเขาก็โฆษณาทำให้เราหลง เรามีสิทธิที่จะปิดได้ที่เขาแสดงออกมาทางกายทางจิตเราก็ปิดไว้ก่อน จะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นเหตุเป็นผลก็ปิดไว้ก่อน เวลานี้เรามาเจริญสติ ติดตามเรื่องของการมีสติไปเรื่อยๆความหลงของหน้าของตัวก็ผ่านไปเรื่อยๆผ่านความหลงเป็นความรู้มันวิเศษ แต่ว่าบางคนไปยุ่งไปยากซะ ไปยากกับความคิดที่จริงมันเป็นของดี ความหลงมันเป็นของดีเพื่อจะได้รู้ เหมือนกับเราทำงานพวกนักซ่อมนักแก้ไขสิ่งที่มันผิด ไปเห็นของที่มันผิดที่มันใช้ไม่ได้ พอเขาดูไปดูไปดูไปเขาไปเห็นโอ้มันตรงนี้เขาก็แก้ตรงนั้นนะแก้ตรงที่มันไม่ถูก แล้วมันก็ใช้ได้อันนี้ เขาจึงเรียกว่าเป็นนายช่าง แก้ความเสียให้มันเกิดความดีให้มันใช้ได้ ชีวิตของนักปฏิบัติต้องแก้ความหลงเป็นความรู้ แก้ความผิดเป็นความรู้แก้ความถูกความทุกข์เป็นความรู้สึกตัว แก้ความโลภความโกรธความหลงเป็นความรู้สึกตัวเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติ
รู้เห็นเป็นบุญ